สวัสดีค่ะสะเทือนวงการแฟชั่นไม่น้อยนะคะ เมื่อแบรนด์แฟชั่นชั้นนำระดับโลกอย่าง Celine ได้ทำการประกาศเปิดตัว GBA คนใหม่ ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหน คือเคป๊อปสาวอย่างดาเนียลวง NewJeans ที่เรียกได้ว่าขึ้นแท่นเป็น Global Brand Ambassador ของแบรนด์ไปหมาดๆ ซึ่งต้นสังกัดของดาเนียลรวมไปถึงทาง Celine Official มีการออกแถลงการร่วมกันเมื่อวันที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมา ว่าดาเนียลจะร่วมกิจกรรมต่างๆ ในฐานะ Global Brand Ambassador เรารู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เห็นพลังการผสมผสานอันสดใหม่ ระหว่างดาเนียลและ Celine โดยที่แถลงการฉบับนี้นะคะ เพื่อนๆมาพร้อมกับการเปิดเผย ภาพถ่ายครั้งแรกของเธอกับแบรนด์ ซึ่งเมื่อทาง Official ลงประกาศเองแบบนี้ ก็ทำให้แฟนๆของ LISA มั่นใจ ว่า LISA อาจจะไม่ได้ต่อสัญญากับทาง Celine อย่างที่ชาวเน็ตคาดการเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรก หลังจากช่วงหลังเรามักจะเห็นเธอ หยิบจับแบรนด์อื่นมาใช้อย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะแบรนด์ยอดมงกุฎของ LVMH อย่างหลุยส์วิตตงที่เราเห็นเธอหยิบมาใช้บ่อยที่สุดในตอนนี้ และเหมือนเป็นการบอกใบ้แฟนๆ ให้ได้รับรู้เพิ่มมากขึ้น เมื่อ LISA ปรากฏตัวเป็นแขกรับเชิญพิเศษ เพื่อเข้าชมการแสดงแฟชั่นโชว์ของหลุยส์วิตตงในปารีสแฟชั่นวีคที่ผ่านมา จนเรียกได้ว่ากลายเป็นไวรัลในโซเชียลมีเดียกับความ Impact และทรงพลังของเธอ ที่ถึงแม้จะรู้ล่วงหน้าเพียง 30 นาทีว่า LISA จะเข้าร่วมงาน แต่เธอก็ได้สร้าง Impact อันทรงพลังอย่างมากมายในปารีสแฟชั่นวีค LISA ซึ่งได้รับฉายาว่าผู้ขโมยสปอตไลท์ในปารีสแฟชั่นวีคและแน่นอนว่าเธอได้ขโมยสปอตไลท์ให้กับแบรนด์แฟชั่นสุด luxury ที่เป็นอันดับหนึ่งของอาณาจักร LVMH ถึงแม้ว่ายังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการจาก Official ของหลุยส์วิตตง แต่แฟนๆ คาดการณ์ว่าคงจะเป็นเร็วๆนี้แน่ๆ ที่จะมีการประกาศว่า LISA จะเป็น GBA คนต่อไป และแน่นอนนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่ชาวเน็ตรับรู้ถึงคำแถลงการของ Celine ที่แต่งตั้ง GBA ใหม่ขึ้นมา ก็มีประเด็นมากมายที่ถูกพูดถึงในสื่อโซเชียลมีเดีย โดยหลักๆ ชาวเน็ตแบ่งเป็น 2 กลุ่มใหญ่ด้วยกัน กลุ่มแรกรู้สึกดีใจมากๆ ที่ LISA จะหมดสัญญากับแบรนด์นี้ และเธอจะเป็น GBA ของแบรนด์แฟชั่นระดับโลกแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งเสียที เนื่องจากรู้สึกว่าด้วยความติสต์ของเอดี้สลิมาน ที่มักจะอินดี้จนไม่สนสื่อไม่สน engage ใดๆ ทำให้แฟนๆ ไม่ได้เห็นการเข้าร่วมแฟชั่นวีคของแบรนด์ในสัปดาห์แห่งแฟชั่นวีคและนั่นทำให้แฟนๆ แทบจะไม่มีโอกาสได้เห็น LISA เฉิดฉายในแฟชั่นวีคเลย ถ้าเธอยังเป็น GBA ของแบรนด์นี้อยู่ เพราะฉะนั้นไม่ได้รู้สึกเสียดายอะไร ที่ LISA แยกทางกับ CELINE ในขณะเดียวกันก็พร้อมที่จะ support LISA เสมอ หากเธอเข้าร่วมแบรนด์ใดก็ตาม เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่ซื้อสินค้าแบรนด์นั้นก็เพราะต้องการสนับสนุน LISA หรือเรียกได้ว่าซื้อ CELINE เพราะ LISA เมื่อเธอไม่ได้เป็น GBA ของแบรนด์แล้ว ก็คงไม่สนับสนุนสินค้าของแบรนด์นี้อีกต่อไป ในขณะที่กลุ่มที่2นะคะค่อนข้างไม่โอเคกับแบรนด์ ที่ออกแถลงการเกี่ยวกับ GBA คนใหม่อย่างเป็นทางการ โดยที่ชาวเน็ตยังไม่ทราบชัดเจน ว่าตกลง LISA ยังคงเป็น GBA ของแบรนด์หรือไม่ ด้วยสถานการณ์คลุมเครือมากๆ ตั้งแต่ LISA หมดสัญญากับทางค่าย YG Entertainment ก็ดูเหมือนว่าเธอจะหมดสัญญากับแบรนด์นี้ไปด้วย แต่ก็ยังไม่มีการแถลงการใดๆออกมาอย่างชัดเจน แล้วอยู่ๆทางแบรนด์ก็ประกาศ GBA คนใหม่ออกมา พร้อมกับคอลเลกชันเสื้อผ้าที่เป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุด ที่เรียกได้ว่าเป็นคอลเลกชันเสื้อผ้าสตรี ที่มีการดีไซน์แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง คอลเลกชันนี้ที่มีการเปิดตัวไปเมื่อไม่กี่วันก่อน เป็นคอลเลกชันเสื้อผ้าผู้หญิง ที่มีการออกแบบสวยงาม น่ารัก ทันสมัยมากๆ ทำให้ชาวเน็ตอดที่จะคิดไม่ได้นะคะ ว่าทางแบรนด์ออกแบบคอลเลกชันใหม่มาเพื่อ GBA คนใหม่หรือไม่ แล้วทำไมตอนที่ LISA เป็น GBA ถึงไม่มีคอลเลกชันน่ารักน่ารักแบบนี้ออกมาบ้าง ซึ่งโดยส่วนมากที่เรามักจะได้เห็นแฟชั่น LISA กับ CELINE คือเธอแบกชุดแบบสุดๆทุกครั้ง ที่เธอสวมใส่เสื้อผ้าของ CELINE แต่อย่างไรก็ตามความ Impact ของ LISA ก็ยังทำให้ชุดเหล่านั้นโซเอาอย่างรวดเร็ว ชาวเน็ตยังคงมองว่าที่ CELINE กลับขึ้นมาเป็นแบรนด์ที่เฉิดฉายได้ในปัจจุบัน ก็เพราะความ Impact ของ LISA เนื่องจากโดยปกติก็ไม่ได้ชื่นชอบการออกแบบของแบรนด์นี้อยู่แล้ว แต่ที่ซื้อแบรนด์นี้เพราะ LISA เป็น GBA และยังรู้สึกว่าการเลือก GBA คนใหม่ของทางแบรนด์ เป็นสิ่งที่กระทบใจแฟนๆของ LISA ด้วย เนื่องจากก่อนหน้านี้นะคะเพื่อนๆเคยเป็นประเด็นร้อนแรง เมื่อบ้านเบสใหญ่ของวงนี้ เคยแซะ LISA โดยตอนนั้นเรียกได้ว่าโป๊ะเพราะลืมสลับ account ทำให้ BLINK ทั่วโลกต่างเห็นถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของบ้านเบส และถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะไม่เกี่ยวกับศิลปิน แต่การกระทำดังกล่าวของบ้านเบสใหญ่ทำให้ BLINK ทั่วโลกต่างรู้สึกไม่โอเคไปแล้ว แล้วยิ่งทางแบรนด์แต่งตั้ง GBA คนใหม่ที่เป็นสมาชิกกลุ่มนี้ด้วย ก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่าแบรนด์ไม่ทำการบ้าน หรือเดินเกมพลาดกันแน่ และยังคำแถลงการที่มีการประกาศบนสื่อโซเชียลมีเดียทุกทาง ทั้ง Official เองและในเว็บปอของจีน ยิ่งทำให้แฟนๆ รู้สึกว่าแบรนด์มุ่งหวังกับ GBA คนใหม่อย่างเห็นได้ชัด ในขณะที่ถ้าถามความรู้สึกแอดนะคะ แอดยังคงยืนยันเหมือนเดิม ว่าแอดติดอย่างเดียวที่พ่อเอดีติดมากเกินไป ติดจนไม่สนยอด engage ใดๆ จึงทำให้เมื่อ LISA อยู่กับทาง CELINE เธอแทบจะไม่ได้ออกงานอีเวนต์แบบเปิดเลย ในขณะที่ตอนนี้นะเธอเปิดบริษัทของตัวเธอเอง เธอต้องการ contact มากมายอยู่แล้ว ยิ่งถ้าเป็นงานแบบปิดแอดยังรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมกับ LISA แต่แอดก็ยังเชื่อนะคะว่า LISA กับทาง CELINE เองได้แยกย้ายกันด้วยดีในมุมมองทางธุรกิจ อาจมีการตกลงกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และไม่แปลกใจที่ทาง Official จะออกมาประกาศให้ทุกคนรับรู้ถึง GBA คนใหม่ ซึ่งก็เป็นไปตามขั้นตอนการแต่งตั้ง GBA และ LISA เองก็เหมือนบอกใบ้ให้แฟนๆได้รับรู้ถึงสถานการณ์ของเธอกับแบรนด์อยู่บ่อยครั้ง หลังจากที่ช่วงหลังเรามักจะได้เห็น LISA หยิบแบรนด์หลุยส์วิตตงมาใช้อย่างต่อเนื่อง โดยที่แทบจะไม่ใช้แบรนด์เดิมซะด้วยซ้ำ และถึงแม้ว่าชาวเน็ตจะมีการพูดถึงอีกหนึ่งประเด็น เกี่ยวกับเอดี้สลิมาน ว่าเขาอาจจะหมดสัญญากับทางแบรนด์ด้วย หลังจากที่เอดี้ได้คุมบังเหียนแบรนด์ CELINE 5 ปีเต็ม และเขาสามารถทำอย่างที่เขาเคยลั่นวาจาไว้ได้ ว่าจะทำให้แบรนด์ CELINE กลับมาเป็นแบรนด์ที่เฉิดฉายอีกครั้ง ในวงการแฟชั่นระดับโลก ซึ่งก็มีการคาดเดาไปต่างๆ นานาด้วยนะคะ ว่าทางเอดี้สลิมานและทีมงานจะมีการย้ายแบรนด์หรือไม่ และนั่นอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ LISA แยกย้ายกับทางแบรนด์ ซึ่งแอดก็ไม่มีข้อมูลนะคะเพื่อนๆว่าพ่อเอดี้จะยังคงอยู่กับแบรนด์ CELINE หรือไม่ หรือว่าจะย้ายไปแบรนด์ไหน แต่ที่แน่ๆตามความรู้สึกแอดพ่อเอดี้ไม่น่าจะย้ายไปคุมบังเหียนของหลุยส์วิตตงแน่ๆ เนื่องจากการแสดงแฟชั่นโชว์ของหลุยส์วิตตง อีกทั้งการมี brand ambassador มากมายทำให้เห็นว่าหลุยส์วิตตงเองเป็นแบรนด์ที่เปิดรับสื่อมากๆ ซึ่งดูจะไม่ถูกจริตกับพ่อเอดี้สักเท่าไหร่ ยิ่งไปกว่านั้นความขัดแย้งระหว่างพ่อเอดี้และแอนนาวินทัวร์ดูเหมือนว่าคงไม่จบง่ายๆอย่างแน่นอน นั่นจึงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้แอดรู้สึกว่าทาง LVMH เองคงไม่ยอมให้แบรนด์อันดับหนึ่งต้องมาเสี่ยง และก็เป็นไปได้ที่พ่อเอดี้อาจจะอยู่กับ CELINE ต่อ หรือไม่พ่อแกก็อาจจะไปปลุกแบรนด์ใหม่ขึ้นมาอีกครั้ง ตามแบบฉบับที่เอดี้สลิมานชอบทำก็เป็นไปได้นะคะเพื่อนๆ ในขณะที่ชาวเน็ตเองต่างอดที่จะคิดไม่ได้ว่า LISA สามารถสลัดความเป็น CELINE ออกจากเธอได้อย่างแน่นอน แต่ทางแบรนด์เองจะสามารถสลัดภาพของ LISA ออกไปยังไง ในเมื่อ LISA เปรียบเสมือนเป็นไอคอนของแบรนด์ไปแล้ว เห็น CELINE เหมือนเห็น LISA ก็คงต้องรอดูกันต่อไปนะคะว่าแบรนด์ในวันที่ไม่มี LISA นั่งเป็น GBA จะเป็นอย่างไรต่อไป ซึ่งแอดมองว่าทางแบรนด์เองก็คงคาดหวังกับ GBA คนใหม่อยู่พอสมควร เนื่องจากการแต่งตั้งในตำแหน่ง GBA หรือว่า Global Brand Ambassador นั่นหมายความว่าศิลปินที่ได้รับการแต่งตั้งเป็น GBA ของแบรนด์ จะต้องเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก เพราะจะต้องโปรโมทสินค้าของแบรนด์ในทุกประเทศทั่วโลก และอย่างที่เราทราบกันดีนะคะเพื่อนๆว่าใครก็ตามที่ได้รับเลือกให้เป็น GBA ของ CELINE ต้องมาจากพ่อเอดี้เท่านั้น อย่างไรก็ตามแอดยังมองว่าในมุมมองเชิงธุรกิจ โดยเฉพาะเป็นเครือเดียวกัน น่าจะมีการพูดคุยในระดับผู้บริหารไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเป็นธรรมดาที่ศิลปินคนดัง จะปรับเปลี่ยนแบรนด์ ซึ่งก็ไม่ได้เป็นสิ่งแปลกใหม่อะไรนะคะ และที่สำคัญจะให้ทางแบรนด์มานั่งแถลงการว่าศิลปินคนนั้นคนนี้หมดสัญญากับแบรนด์ไปแล้ว เขาไม่ทำกันนะทุกคน คือทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนนะคะเพื่อนๆ เมื่อแบรนด์ประกาศ GBA คนใหม่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แอดว่าไม่นานเกินรอ เราคงจะได้เห็น LISA ในบทบาท GBA ของแบรนด์ชั้นนำระดับโลกแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งอย่างแน่นอน ซึ่งแอดยังคงให้น้ำหนักไปที่หลุยส์วิตตง และเพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรบ้างก็มาคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ